ความแรงอย่างต่อเนื่องกับเครื่องเสียงและเจนครับเชิญ กูอยากแซวน้องเก่งชมพูมากเลย แต่กูกลัวมันด่ากูว่าลามก ลามกไม่ว่าด่ากูว่าจังไรเลย เชื่อ
เมียพี่มีชู้
โอ้ยเฮ้ยมีท่าสะพานโค้ง อันนี้สะพานโค้งหรือสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ชาวบ้าน
อ่ะครับ
รือ
น้องครับลุกเถอะครับ
ไม่เคย
หลังหักไปพิการใครจะรับเลี้ยง
ผู้หญิงอย่างนี้ช่างรัก ชอบเรียน
ค่าตัว1,500ค่ารักษา150,000
เมียพี่มีชู้
เมียพี่มีชู้ สุดยอดความเซ็กซี่
คนรู้กัน
คุณไม่สามารถหาดูจากเมียที่บ้านได้
ลูกชายคนหน้ามน
ฝากถึงอาซอร้านเวียงพิงด้วยนะครับ อย่าจำท่าโคโยตี้ไปเต้นที่บ้านนะครับ กลับไปถึงบ้านแต่งตัวแบบนี้ก็ไปเต้นบนหัวเตียงอาจจะโดนถีบตกเตียงได้นะครับซอครับ เฮ้ยมันเป็นความสามารถเฉพาะตัว ไปเลยแซวทีเดียวไปเลย ก็บอกแล้วอย่าให้กูแซว เวียวใส่เอวเลยครับแบบแรงๆเลยครับรอบสุดท้าย จริงๆน่าจะขายดาวเนอะ แล้วก็ติดโหวตติดตรงไหนก็ได้ กูจะเหมาให้หมดแผงเลย ด้านล่างนะครับรอบสุดท้ายแล้วครับ อยากถ่ายภาพรีบถ่ายอยากถ่ายภาพรีบถ่ายเลยครับ
รู้กัน ซื่อจนถึง
มีโทรศัพท์มือถือ iPhone ถ่ายรูปได้ชักขึ้นมา
เอ๋ยไม่ใช่
มีกล้องถ่ายรูปครับชักขึ้นมานะครับ แต่คนไหนพกเอาพกกล้องมาด้วยไม่ต้องชักโชว์เลย กุญแจใครตกหายมารับได้นะครับกลับบ้านไม่ได้เมียตบนะครับ